เดี๋ยวนะ โอ้โห เป็นไง คือนี่ไง คือมันแบบยังไงอะมันเปิด 100% เกินไง เนี่ย เกี่ยวใต้คางไม่ได้กัดเอานะตบเอาตัวนี้แม่ เน้นๆใต้คางเลย เจอของลอก ลองสิ มันเป็นยังไง หมายเดียวรู้เรื่องเลย หมายเดียวรู้เรื่องเลย แหมจะฆ่าไปทำไมเนี่ย Hunter ZR หมายเดียวพอกับหมายของลอกใหม่เหยื่อ Hunter ZR นะครับ สี original ฝากไว้ด้วยครับ ZR อาปากรอได้เลย แจ๋ว โดนของแท้ โดนของแท้อันนี้โดนของแท้อันนี้โดนของแท้ โดนของแท้หมายแตกเลยกูคนนี้ สับ ปลาช่อนคลอง ลอกใหม่ กัดเรียบร้อย Hunter ZR นะครับกับปลาช่อนคลองมันเป็นคลองลอกครับน้ำน้อยๆครับค่อยๆลากเหยื่อครับนะมีตัวชาร์จเลยนะฝากไปด้วยครับ Hunter ZR สุดยอด อยู่ใต้ใบบัวเนี่ย ไปแล้ว ส่งไปแล้ว เอาให้อยู่ไปเลย ไอ้ไงอยู่ไปเลยอยู่ไปเลยอยู่ไปเลย นี่กัดเรียบร้อยครับ อยู่ใต้ใบบัวมีตัวนะครับ ผมว่าช่องมันน่ามีปลา กัดเรียบร้อย เตอ จัดสีขาวมุกกบกัดไปตัวนึงกัด วัดกบไม่อยู่ ฝากไว้ด้วยครับ Hunter ZR ปากรอได้เลย เดี๋ยวนะ โอ้โห เป็นไง คือนี่ไง คือมันแบบยังไงอะมันเปิด 100% เกินไง เนี่ยเกี่ยวใต้คางไม่ได้กัดเอานะตบเอาตัวนี้แม่ เน้นๆใต้คางเลยฝากไว้ด้วยครับ Hunter ZR ปากรอได้เลยเกี่ยวใต้คางเต็มๆ